แล้วไอ้พวกคนไทยอ่ะ ไอ้พวกคนไทยที่ทำทรงเป็นนักธุรกิจแล้วจะมาแนะนำอ่ะ ขออนุญาตพูดตรงนี้เลยนะ ไปแลกธนาคารสิ ได้เรทดี ได้เข้าไปทำธุรกิจหรือยัง ธนาคารเขาก็ไม่ให้แลกครับ มีเงินบาทอยู่ในธนาคาร จะโอนผ่านธนาคารลาวไปหาธนาคารลาวยังโอนไม่ได้เลย 100 บาทก็ยังโอนไม่ได้เลย
ไทยเฮาช่วงนี้ขอเตือนกันสักนิดนะครับ หลีกเลี่ยงการเที่ยวลาวใต้ ปากเซ หรือจำปาสักนะครับ เหตุผลที่ว่าเขาเจ้าตีค่าเงินบาทต่ำเกินไป กำหนดเรทเงินเอาเอง ทำให้เงินบาทอ่อนค่า เมื่อเฮาไปเที่ยวปากเซ เฮาต้องใช้จ่ายสูง เพราะว่าเขาคิดเป็นเงินลาวนะครับ เขาคิดเป็นเงินกีบ เพราะฉะนั้นเงินบาทเฮาแลกเงินกีบได้น้อย เฮาก็ต้องค่าใช้จ่ายเยอะ บ่ว่าค่ารถ ค่าเดินทาง ค่าซื้อกินนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หลีกเลี่ยงการเที่ยวลาวใต้หรือปากเซนะครับ เพราะว่าเงินบาทไปแลกได้แค่ 350,000 หรือ 450,000 หรือ 250,000 ตามเขาเว้านี่ครับนะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะครับ ประชาชนคนไทยเฮาครับ หลีกเลี่ยงจนกว่าเงินบาทสิแข็งตัวเหมือนแข็งอื่นๆ นะครับนะ การกำหนดเรทค่าเงินเองนี่ก็งงเลยครับนะ บ่รู้ว่าเอามาจากไสครับ ทำให้เงินผันผวนนะครับ แบบนี้ยิ่งทำให้เศรษฐกิจลาวทรุดนะครับนะ เอฟซี สปป ลาว ถามผมมาหลายคนนะครับ
สร้างเรื่องอีกแล้วนะครับ สปป ลาว ทำให้ชาวโลกได้หัวเราะอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเงินกีบอ่อนค่าอย่างรุนแรงนะครับ แล้วหน้าที่ที่จะปรับเรทเงินเนี่ย กลายมาเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวบ้านธรรมดานะครับ เกิดขึ้นแล้วที่ สปป ลาว นะครับพี่น้อง ก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลแรงพอสมควรนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ถ้า สปป ลาว ทำแบบนี้จริงนะครับ สถานการณ์ในวันข้างหน้าบอกได้เลยนะครับ สปป ลาว จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคนที่มีความรู้นะครับ เขามาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ว่าการที่ลาวทำแบบนี้เนี่ย จะมีผลดีหรือผลเสียยังไงนะครับ ครับ จะเสียมากกว่ามีผลดีนะครับ การที่จะกำหนดเรทเงินเองนะครับ โดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับ คิดได้ยังไงนะครับ ไปฟังกันครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สร้างเรื่องอีกแล้ว ผมจะบอกให้ว่าคนลาวสร้างเรื่องอีกแล้ว สำหรับคนลาวอ่ะ อาจจะเห็นดี เห็นดีในมุมของคนลาวเอง ทีเนี้ยผมอยากจะรบกวนพี่ๆ คนไทยที่ปัดมาเจอฟีดผมเนี่ย ช่วยคอมเมนต์หน่อย ช่วยบอกข้อเสียหน่อย เพราะว่าคนลาวอ่ะเขาคิด ว่ามันดี แต่เขาลืมมองว่าข้อเสียมันคืออะไร เราเนี่ยคนไทยเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยนะ ผมไม่พูดเองแล้วกัน ให้เขาอ่านคอมเมนต์กันเอาเอง ผมเชื่อว่าคอมเมนต์น่ะจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเว้ย มีครีเอเตอร์นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ทำคลิปเกี่ยวกับว่าให้คนไทยอ่ะเข้าใจคนลาวหน่อย คือเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนให้เลิกใช้สกุลเงินอื่นๆ ในประเทศลาว แล้วให้เหลือแค่เงินกีบ เขาเลยเผด็จการในการปรับเรทเงินเอง โดยไม่สนธนาคารโลก ไม่สนกลไกระบบของโลก คือบังคับเลยว่าเงินกีบเท่านี้แลกเงินไทยเท่านี้อะไรเงี้ย คือกำหนดเองเว้ย ผมเห็นนะผมตกใจเลย คือก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าหลังจากที่ทำคลิปพูดถึงประเทศลาวไป 2-3 คลิปนะ มันฟีดจนถึงทุกวันนี้นะ คนลาวก็เข้ามาด่าเยอะนะ คนที่ไม่เข้าใจอะ ผมอะก็เลยเลิกพูดแล้ว เพราะว่าผมปวดหัว ปวดหัวตรงที่ว่า กูพูดขนาดเนี้ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอ กูแม่งท้อมาก ท้อสุดๆ เลยว่าทำยังไงอะเขาถึงจะเข้าใจอะ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเว้ย ไอ้เหี้ย กูแบบ โอ๊ย ขอโทษสำหรับพูดคำหยาบด้วยนะครับ คือมันปวดหัวจริงๆ ผมเลยเลิกอัดคลิปพูดถึงประเทศลาวเว้ย เพราะว่าคนเข้าใจน้อย ส่วนคนด่าเยอะ ผมไม่ได้สนใจนะ คนด่าผมเลยเลิกทำคลิปไป นึกออกปะ แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์นี้ ดูเขาภาคภูมิใจมากอะ ทั้งที่ข้อเสียแม่งเยอะกว่าข้อดีอะ คือเขารณรงค์กันทั่วประเทศเว้ย ว่าต่อไปอะ ถ้าใครใช้เงินบาทอะ เขาจะคิดที่เรท 250 จริงๆ ตอนนี้มัน 700 กว่าแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย คนไทยเนี่ย ไปเที่ยวลาว แล้วจะจ่ายเงินบาท สมมติว่าก๋วยเตี๋ยวราคา 20,000 กีบ 20,000 กีบก็คือ 20,000 20,000 ตีเป็นเงินไทยถ้าเรท 100 ก็คือไม่กี่บาทใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ เขาจะไม่ให้คิดเรท 700 เขาจะมาคำนวณว่าถ้าคุณจ่ายเงินบาท เขาจะให้แค่ 250 หมายความว่าเราต้องจ่ายทบไปอีกหลายเท่า เพื่อที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวจานนั้นในราคาเงินบาท ก็คือถ้าอยากจะคุ้มก็คือเอาเงินกีบไป เพราะผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรกับการเอาเงินกีบไป ผมจะบอกให้ว่าคนไทยอ่ะ เวลาไปเที่ยวอ่ะ เขาแลกเงินกีบไปเที่ยวกันครับ เขาเอาเงินกีบไปเที่ยวแน่นอน 1,000,000% แต่พ่อค้าแม่ค้าพวกคุณนั่นแหละ เป็นคนบอกว่าบางทีอ่ะเราคนไทยอ่ะจ่ายเงินกีบไม่พอ เงินเศษไม่พอ มีแบงค์แสนแบงค์อะไรใช่ไหม มันแบงค์ใหญ่ โอ้ ไม่มีเงินเศษเลย เขาก็บอกว่าจ่ายเงินบาทก็ได้ คนลาวเป็นคนพูดเองเลยว่าจ่ายเงินบาทก็ได้ เราอ่ะเลยติดนิสัยว่า อ๋อ คนลาวเขารับเงินบาทอยู่ งั้นเราก็เอาเงินบาทไปสิ เราก็เอามาแชร์กัน คุณอ่ะเป็นคนเสี้ยมสอนให้พวกเราใช้เงินบาท คนลาวเองนั่นแหละที่ใช้เงินบาทเป็นหลัก ที่ต้องการเงินบาทเป็นหลัก พวกเราอ่ะนานๆทีไปเที่ยว ไม่ได้จะเอาเงินบาทไปโปรยที่นั่นซะหน่อย เราก็เอาเงินกีบเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วคุณมากำหนดว่า ต่อไปนี้ 1,000 บาทแลกได้แค่ 250,000 กีบ ก็คือ 250,000 กำหนดเรทเลยตายตัวจากที่มันเป็น 700,000 กว่านะครับ คนไทยคิดยังไง มันดูเป็นยังไง แล้วคือเขาไม่เห็นกำหนดเรทเงินหยวนหรือเรทเงินดงเลย เพราะว่าผมไม่เห็นเลยโพสต์พวกนั้นนะครับ ผมก็ไปตามดูหลายๆโพสต์กำหนดแต่เงินบาททำไม แล้วคิดว่าคนไทยรู้สึกยังไง ผมอยากให้เขารู้ feedback ว่าคนไทยรู้สึกยังไง ถ้าอยู่ดีๆมากำหนดค่าเรทเงินเราโดยเผด็จการโดยอย่างนี้เอง โดยส่วนตัวผมอะผมมองว่าหนึ่งเลย อัตราการท่องเที่ยวจากคนไทยจะลดน้อยลง คุณลองไปเปิด search ดูนะคนลาวว่า คนที่ไปเที่ยวประเทศลาวอะที่เยอะๆเลยอะที่ไปเที่ยวนะ เป็นคนประเทศไหนนะ คุณคิดว่าคนจีนเขาไปเที่ยวหรือเขาไปทำอะไร หนึ่งเลย หรือว่าคนเวียดนามเขาไปเที่ยวลาว หรือเขาไปทำอะไร คุณต้องไปหาข้อมูลก่อน ก็ไม่หาอีกแหละ กูดูทรงละ ไม่หาแน่ๆ Google นี่คืออะไรนะ น่าจะต้องถาม อันนี้ไม่ได้ดูถูกหรือเหยียดหยามเลยนะ คือผมเก็บ feedback จากคลิปก่อนๆคลิปก่อนเนี่ย2 ล้านวิวนะ feed ไปแล้วอะคอมเมนต์นี่แค่เป็นหมื่น 90% ในคอมเมนต์ด่ากูครับ ทั้งที่ไม่ได้ว่าอะไรประเทศลาวเลยนะ ผมก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะว่า บางทีเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆ ผมแค่อยากจะบอกคนลาวว่า signature ของประเทศลาวอ่ะที่คนไทยไปเที่ยวอ่ะคืออะไรรู้ปะธรรมชาติ พวกผมไม่ได้เสพเทคโนโลยีนะ พวกผมไปลาวอ่ะ พวกคุณคิดว่าคุณมีอะไร ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวบ้านคุณหนึ่งเทคโนโลยีไหม เทคโนโลยีไม่ล้ำละหนึ่งใช่ปะอันนี้ต้องยอมรับกันก่อน หรือว่าสินค้า signature หรือว่าวัฒนธรรมเก่าแก่ ไม่มีนะ อันนี้ผมพยายามคิดอยู่ ถ้าไม่มีอะไรที่จะดึงดูดธรรมชาติ พวกเราไปเที่ยวเมืองเฟือง ไปเที่ยวอะไรนะที่เป็นแม่น้ำมีตักบาตรทางเรือมีภูเขามีน้ำไปเที่ยวธรรมชาติ แล้วคุณคิดว่าทำยังไงถึงจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นทำการท่องเที่ยวทำทัวร์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ไม่ใช่มาลดเงินค่าเงิน คุณดึงนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวดิทำทัวร์ดิวะทำทัวร์จัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศลาว โคเลยรถตู้สายเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์คือเดินทางมาถึงเวียงจันทร์ปุ๊บมีรถตู้รอรับ ไปถึงเมืองเฟืองเลย ไปถึงเมืองเฟืองเสร็จปุ๊บ พาไปลงเลย hotel 1 2 3 4 5โรงแรม ดึงเงินจากตรงนี้จากนักท่องเที่ยวเข้าไปบริหารประเทศ ไม่ใช่เงินกีบอ่อนค่าเสร็จปุ๊บ มาลดค่าเงินบาทสู้ มันไม่ช่วย มันไม่ได้ทำให้เงินกีบแข็งค่าขึ้น คุณหลอกตัวเอง คุณหลอกตัวเองว่า100,000 กีบแลกได้ เอ้ยไม่ใช่ 1,000 บาทแลกได้ 250,000 กีบ โอ้ เงินกีบกูแข็งค่าขึ้น3 เท่า มึงหลอกตัวเองครับ การที่จะทำให้เงินกีบมันแข็งค่าได้อย่างแท้จริง มึงไปพัฒนาอะไรอ่ะ ที่มันมีประโยชน์ เนี่ยพูดขนาดเนี้ยนึกออกปะ นึกออกหรือยังว่าต้องทำอะไร ไปสิ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอ่ะ ไปเปิดร้านค้า ไปเปิดที่พัก ไม่ต้องทำที่พักหรูเลย บังกะโลทำด้วยไม้ ติดแอร์หนึ่งเครื่อง เปิดเช่าไปเลยคืนละ 2-3 พัน พวกกูเช่าครับ พวกกูเช่า แล้วเวลาพวกกูไปเที่ยวครับ รถตู้อ่ะ มึงจะเก็บกู 1,000 ต่อคน กูก็ไป นึกออกไหม ไม่ใช่มาลดค่าเงิน กูงง โอ้ กูพูดไปกูก็เจ็บคอ เนี่ยอัดมา 8 นาทีแล้วเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ตอนคลิปนี้ใส่อารมณ์จริงนะเว้ย เหนื่อยปะ แต่คุณมาลดค่าเงินอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแบบ อะไรอ่ะ กลายเป็นว่าคนไทยจะแอนตี้มากยิ่งขึ้น ไม่ไปครับ เพราะว่าธรรมชาติ ประเทศไทยก็มี เทคโนโลยีประเทศไทยก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกประเทศไทยก็มี จะเอาอะไรอีกอะ ร้านอาหารอร่อยๆ ประเทศไทยก็มี คุณจะเอาอะไร มาดึงดูดพวกเราล่ะ ต่อจากเนี้ย ถ้าคุณมาแบบทำให้มันแตกแยกแบบเนี้ย ไม่มีแล้วนะ คิดดีๆ เพราะว่าผมเห็นคลิปเยอะมากเลยที่เขาออกมาแบบ ภูมิใจอะ ว่าแบบ เฮ้ย ตรงนั้นไม่รับเงินบาท ตรงนี้ไม่รับเงินบาท โอ้ ฉันภูมิใจ พลาดมาก โคตรพลาดเลย ขอให้เจริญรุ่งเรือง คุณเจริญรุ่งเรืองผมก็ดีใจนะครับ ตอนเนี้ยเรทล่าสุดนะวันเนี้ยที่อัดวิดีโออยู่นะ 740 กว่าบาท แล้วไอ้พวกคน ไทยอ่ะ ไอ้พวกคนไทยที่ทำทรงเป็นนักธุรกิจแล้วจะมาแนะนำอ่ะ ขออนุญาตพูดตรงนี้เลยนะ ไปแลกธนาคารสิ ได้เรทดี ได้เข้าไปทำธุรกิจหรือยัง ธนาคารเขาก็ไม่ให้แลกครับ มีเงินบาทอยู่ในธนาคารจะโอนผ่านธนาคารลาวไปหาธนาคารลาวยังโอนไม่ได้เลย 100 บาทก็ยังโอนไม่ได้เลย รู้ดี ทำทรงรู้ดี ไอ้พวกคนไทยที่ทำทรงมาสั่งมาสอนให้มีอยู่อีกช่องนึงนะ ไม่ต้องสั่งสอนให้เยอะ ธนาคารเขาไม่ให้แลกครับ ไปแลกให้ดูหน่อย จะเอาสักล้านหนึ่ง เอา 10 ล้านไปให้แลกเลย แลกมาให้ดูหน่อย